สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับนุ๊กอีกแล้วนะคะ ก็มีรถมาแนะนำนะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ วันนี้นะคะขอแนะนำเป็น โตโยต้าวีออส คันนี้เป็นเครื่อง พันห้าร้อย ตัว E นะคะ ปี สองพันสิบสี่ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า นะคะ เป็นโฉม All New แล้วนะคะ ลูกค้าได้เป็นสีขาวเลยนะคะ สีสวยดูแลรักษาง่ายนะคะ คันนี้สีบางเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ เป็นรถที่ผ่านการใช้งานมามือเดียวเท่านั้นนะคะ เลขไมล์อยู่แค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง นี่สวยๆเลยนะคะ แม็กแท้จากโรงงานเลยนะคะ นี่ สี สีสวยนะคะ สีขาว มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ คู่หน้า อ่ารถสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ นั่งรอรับรถได้เลย สาม ชั่วโมงนะคะ อนุมัติได้เลยนะคะ ภายในนะคะเป็นสีทูโทนนะคะ เบาะหนังสีครีม เบาะใหม่มากนะคะ ไม่มีริ้วรอยฉีกขาดเลยนะคะ ให้ความรู้สึกสบายตานะคะสำหรับ สีครีมนะคะ เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ มีแอร์แบ็กให้คู่หน้านะคะ คันนี้ คอนโซลนะคะก็ยังใหม่ๆอยู่เลย คันนี้ก็รถผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ ดูจาก สภาพรถเลยนะคะ นี่ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะคะ ภายในก็ กว้างขวางนะคะ นั่งสบายเลยนะคะ คันนี้ ยังใหม่อยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจรีบติดต่อนุกเข้ามาเลยนะคะ เป็นเครื่องพันห้าตัว E นะคะ เซ็นเซอร์นะมีเซ็นเซอร์หลังนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดห้องเครื่องกัน อ่านี่นะคะ ห้องเครื่องนะคะ เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ เครื่องพันห้านะคะ รถเดิมเครื่องเดิมนะคะ แท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ ที่ร้านเรานะคะ รับประกันอยู่แล้วนะคะ ไม่รับรถเปลี่ยนเครื่องมาแน่นอนนะคะ ไม่รับรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ลูกค้าสามารถตรวจเช็คประวัติได้เลยนะคะ คันนี้รถก็สวยอยู่เลยนะคะ ทุกอย่างเดิมหมดนะคะ ลูกค้าดูได้เลย สติกเกอร์นะคะมอกจากโรงงานอยู่ครบรอยมิกอาร์ตนะคะ นี่ อยู่ครบหมดนะคะ คันหน้าเดิมๆเลยนะคะ ตรงนะคะ ไม่มีคดงอนะคะ รอยมาร์คสีคิวซีนจากโรงงานดูนะคะ อยู่ครบหมดนะคะ รถคันนี้สวยมากนะคะ รถคันนี้สวยมาก หัวน็อตนะคะไม่ได้ถูกแกะนะคะ เมคอาร์ตนะคะ ดูเลย สวยๆ สวยๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โทรหานุกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ หรืออยากปรึกษาการออกรถก่อนก็ได้นะคะ โทรมาปรึกษากันก่อนได้เลยนะคะ พร้อมช่วยเหลือทุกคนนะคะ ให้ได้มีรถใช้นะคะ ติดขัดปัญหาอะไรนะคะ คิดว่าตัวเองออกรถ